ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างสีใสใส และอยากเห็นแฟนทางไกลจังหลับงานสถา ไว้ โอ้ยเด้ชายมีความจริงคันว่าเต็มใจแล้วพอใจเบิดสู่แนวตามแต่อายเว้าว่าคันบ่ตัวให้ถ่าล่วงรอหลายพังตัวให้บางละคุณพี่บ่ไปหาเสียเวลารอคอยแห่งทรมานล้นเว้ามาดุนว่าแต่ยามเห็นหน้าว่าสิมาขอจริงมันยิงถ่าแรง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 ตัวใจคือเขียดแห่งแนวนั้นบ่เอาหากจังเว้าก็ให้แม่มาขอเงินบ่พอสินดองสิซอยชายสาซ้ำยำเพราะความรักดอกจึงได้บอกให้มาขอนางถ้าไม่รักไม่สนเบื่อคนจนไม่มาเสียอย่างบอกมาเลยอย่าได้อำพรางหรือขาดข้องด้วยประการใด หรือพ่อแม่ไม่ชอบก็ให้ตอบน้องหน่อยเป็นไร รักจริงจะรอทำไมจงตัดสินใจให้มาขอเสียเลยเฉยเฉยไว้เฉยเฉยไว้แนวว่าโดนโดนไปอาจสิเท่าสิแก่ สีแก่สังขารคนบ่แน่แปรปีนสู่แนวเท่าแก่แล้วเท่าแก่แล้วสิเปิดนายไม้หมางหรือว่าทางหัวใจอาแบ่งปันสองทางรักนางอย่าหลอกให้รอรักกันหนอจงได้รู้ใจ ทนรอรอรอรู้ไหมหนอทรมานเท่าไร เจ็บปวดเหมือนน้ำตามใจบางทีคิดไปต่างๆนานา ก่อนนอนก็เพ้อรำพันหลับตาฝันคิดเห็นแต่หน้า คิดมากกระวนกระวายคิดอยากได้อยู่ทุกวันเวลา บางคืนหัวใจเววาบางคืนหัวใจเววากอดหมอนตั้งหน้าเรือหัวใจคนรอคนยันหยอบเพราะว่าสาวนางรอคอยอายบ่เปลี่ยนคนยันหยอบเพราะว่าสาวนางรอคอยอายบ่เปลี่ยนรักเสถียรเที่ยงมั่นยันไปอย่างเดียวชายอื่นเกี่ยวชายอื่นเกี่ยวเฮือนลุมเฮือนเถิงหึงแต่ยังมีหลายแต่อยากมาขอน้อง ขอร้องเพราะไม่รักเขาเพราะรักแต่เจ้าคนที่ให้สัญญา คนอื่นต่อให้เทวดา คนอื่นต่อให้เทวดาบินข้ามน้ำฟ้าน้องก็ไม่พอใจ คอยน้องได้แต่คอยหัวใจเศร้าสร้อยคอยเฉยล้ำไป พี่จ๋า ความรักมันหนักอยู่ในหัวใจ รักจริงจะช้าอยู่ทำไมไม่มองเห็นใจสงสารคนคอยความหมายจ่อยสิให้หนาวว้อยว้อยเอาผ้านวมห่มความหมายจ่อยสิให้หนาวว้อยว้อยเอาผ้านวมห่มเก็บความคมเข้าไว้ใจน้องคุณมัวพัวเอ้ยพัวพัวเอ้ยพัวเจ้าผู้พัวดอกหวานบ้านเพิ่นหัวขวนพัวดอกหวานบ้านเพิ่นหัวขวนขอเชิญชวนชัยมาแต่งงานซะเด้ออายแต่งงานซะเด้ออาย